ว่างแหละ พี่ติ๋มยุ่งอยู่ ได้ไลฟ์ให้พี่ติ๋มมีแต่คนถามโอ๊ยคู่ไลฟ์หายไปแล้วต้องหาคู่ไลฟ์ใหม่ไหมบอกไม่
ก็สลับไปได้สลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงก็ได้ เออยังไงก็พี่
เนาะ
เออ
ติ๋มเดี๋ยวให้พี่ติ๋มหายใจก่อนให้ปรับตัวก่อน
<chuckles>
มีแต่คนทักมาที่โรงพยาบาลน่ะเอาคู่ไลฟ์หายไปแล้วนี่จะหาต้องหาคู่ไลฟ์ใหม่ไหมมันน่ะ
ดูอะไร
อืม จะแม่นเนาะ <chuckles>
ดูอะไร
ใช่
คู่หูหายไปแล้วนี่มีแต่คนบอกอย่างเงี้ย
อยู่ที่ไหนก็ไลฟ์ได้ไม่รู้เหรอ
<chuckles>
ไอคนอยู่จะหาที่หัวยุ่งอยู่ตอนนี้
เออ
ไอคนที่อยู่ต่างหากที่หัวยุ่งอยู่ โอ้
จ้ะ ถ้างั้นก็ ก็ ก็เอาเป็นว่าพี่พี่ลักกี้กับพี่นิ้งก็ลงตารางไว้แล้วกันเนาะพี่นิ้งวันจันทร์สองทุ่มถึงสามทุ่มพี่ลักกี้ก็เป็นวันพุธน่ะ วันพุธช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มเหมือนกันเนาะเออ
ได้ครับผม
ค่ะ
พี่เป็นวันพฤหัสก็ได้ เอาไหมนุ้ยด้วยกันไหม
ค่ะ
คือครับเนี่ยรูปรูปแบบรูปแบบ
<laughs> คือหาดไหนคะ
ครับขอขออนุญาตครับรูปรูปแบบตอนนี้ผมผมกำลังทดสอบไลฟ์ไลฟ์กลุ่มอยู่นะครับแต่ใช้เป็นเป็นเป็น YouTube นะครับเดี๋ยวผมลองแชร์ให้ดูนะครับเนี่ย อ่าตอนนี้นะครับ
<coughs>
อ๋อ แอบถ่ายใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับ
ลูกหายไปไหนแล้วอ่ะนะ
ฮะ
ตอนตอนนี้อ่าเป็นเพจนะครับเป็นเพจ YouTube เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งส่ง อันนี้นะครับผมผมลอง ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ใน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 ไลฟ์สาสาธารณะ YouTube นะครับก็จะเป็น YouTube
อืม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งส่งส่งลิงก์นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ให้แต่ละท่านได้ดู
โอเค
ดูไลฟ์สด ที่ที่ณตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในไลฟ์สด ที่ผมตั้ง
อ๋อ
กลุ่มปิดเหรอคะแล้วเป็นกลุ่มเปิด
ลองลองกดดู อ่าตอนนี้ผมทดสอบให้ดูก่อนครับ เป็นกลุ่มปิดของเรานี่แหละ
อืม
ไม่ใช่เฟซบุ๊กเนาะ
เป็น YouTube เป็น YouTube เลยครับเพราะ YouTube ของผมเนี่ยมี มีจำนวนผู้ติดตามเยอะแล้วมันสามารถที่ไลฟ์สดได้เลยผมก็เลยลองลองไลฟ์ให้ดู
สุดยอด
กลุ่มปิดนะครับผม
อ๋องั้นเลยนะ
เป็น YouTube ครับผม
อืม อืม
เอะแล้วเราจะดูยังไงอะคะว่าเรา
เราต้อง
อยู่ในยู
นี่
ทำยังไง
พี่นิ้งกดลิงก์นี่เลย นะครับเดี๋ยว
กดลิงก์
ต้องไปดูในใน
นะครับ
ต้องไปกลับไปดูในไลน์ค่ะ
ในในใน
อ๋อ
เขาเขา
ในใน ในลิงก์ไลน์นี่นี่นี่
นี่แต่
ใน
อันนี้เลยครับ
มันเป็นเหมือนเป็นรูปอ๋อ
ไลน์เหรอ
ตอนนี้กำลังสตรีมมิ่งนะครับเป็นทดสอบสตรีมมิ่งให้ดู
YouTube เดี๋ยวลองเข้าอีกเครื่องนึงแล้วกันเนาะจะได้ไม่งง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้า
เห็นไหมครับ
วว้าว
อันนี้คือเป็นเป็นรูปแบบกลุ่ม
อันนี้ ลอง
ถ้าถ้าในกรณีถ้าจะให้ผม control ให้ก็ผ่านไลฟ์ตัวนี้ได้เลย
เข้าอีก ยอด
เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่อันนี้มีมีลูกเล่นให้
เข้ามาคุยมาคอยก็พอไม่ได้
ตอนนี้ทุกท่านอยู่อยู่ในช่องอยู่ในช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ อันนี้ผมผมลองก่อน อ่า
อืม
อันนี้ก็เป็น very long
อืม
and I มีมีนี่นะครับ นี่นะครับ
อืม เอางั้นนะ
เสียงมันก็จะ delay หน่อยเนาะเสียง delay หน่อย
ใช่ครับเสียง delay
อ๋อใช่ถ้าเกิดมันอัดแบบนี้เนาะ
พอดีเน็ต เน็ตผมนะมันเน็ตเน็ตเน็ตผมเน็ตเน็ตบ้านเน็ตบ้านเร็วอยู่ครับผม
อ๋อใช่ถ้าเกิด
ถ้าสมมติถ้าสมมตินี่นะ
อ่าอ๋อหน้าหน้าจอมันก็จะแบบสลับสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมหมูของผู้สนทนาแต่ละคนละคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันอันนี้คือตั้งตั้งตั้งเป็นกลุ่มไลฟ์สาธารณะเหมือนกับอ่าเหมือนกับ
สนทนาแต่ละอ่า
กลุ่มกลุ่มใช่ครับมีมีซับภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
แต่มันไม่ค่อยชัดนะ
โอ้สุดยอด
ใช่
เลิศ
ไม่เห็นนะ
ชิชาแอนไอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้วทำไมไม่เห็นหน้าพี่ติ๋มมาเห็นแต่ตัวซ
พี่
ี
พี่พี่
พี่ติ๋มปิดกล้องไง
ปิ่นเปิดกล้อง
พี่ทีมเปิดกล้อง
อ้าวเหรอพี่ติดตอนไหน
อ๋อตอนนั้นน่ะ
<laughs>
ตอนนี้ดูดิ
เอ๊
เดี๋ยวหาที่เปิด
กล้องยัง แต่แต่หันไปหาคุณชิชานี้จะมองไม่เห็นตัวเขาเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่ติ๋มปิดกล้อง
เออไม่เป็นไรหาไม่เจอปิดปิดที่ไหน
แต่รู้สึกกล้องมองไม่ค่อยเห็นเดียละเบลอเบลอไว้
อืมเรา
หน้าชัด
อืม
มีศัพท์
เกินไปไม่กลัว
ศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับซับไตเติลภาษาอังกฤษ
ไม่เห็นอ่ะดีแล้วที่ไม่เห็นตัวชัดเจนมากอาจจะดูหลอน
อืม
<laughs> อืม
อ่ะคือเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับทุกทุกท่านครับคือเดี๋ยวผมจะลองพูดให้ให้หน้าผมไปโชว์ใน YouTube เต็มๆเพราะว่าเพราะว่าของผมเนี่ยเพราะเพราะว่ากล้องผมเนี่ยจะจะละเอียดกว่าเพราะว่าโน้ตตรงตรง พี ซี ผมนะมันมีการ์ดจอภาพผมอ่ะจะละเอียดกว่าของทุกทุกทุกคนนะครับ
อืม
กล้องผมอยู่ตรงนี้ กล้องผมอยู่ตรงนี้
แต่กล้องของของหมูชัดจริงๆอะไร
เออชัดชัดแจ๋วเลย
ดูจากใน YouTube นะใช่
การ์ดจอหกพันนะครับ
เห็นชัดมาก
ผมซื้อการ์ดจอมาหก้พัน
โอ
ไว้เล่นเกมเฉยๆ
สุดยอด
ดีนะเมียใจดีเนี่ย
ของคุณนวลก็โอเคนะของคุณนวลก็โอเคนะ
เมียใจดี สามีทุ่มทุนมากเลยอ่ะ
อันนี้เพิ่งถอยมาใหม่นะคะเนี่ย ของ J เจ
โอ้
ไอบี
โห
นะคะ
อ่า
อืม
เนี่ยถอยมาใหม่
ขอยอะไร
อ่า
ค่ะถอยโน้ตบุ๊กเนี่ยค่ะ J ของ เจ ไอ บี
ว้าว
บางล้ำเลิศในปัตตภี
อืมกล้องก็ชัดเหมือนกันเว้ย
สุดยอดจริง
เออ กล้องชัดจริง ๆ ด้วย เพิ่งสังเกต
อ่า
เนี่ยเราเราสามารถที่ซ้อมซ้อมแบบอ่า talk talk ผ่านกลุ่ม สมมุติว่าเราตั้งหัวข้อเกี่ยวกับสุขภาพจิต
อันนี้
เราจะไลฟ์พร้อมกันสามท่านประมาณนี้ครับยกตัวอย่างถ้าเกิดมีพี่ลักกี้พี่อ่าพี่นิ้งอ่าพี่นุ้ยจะไลฟ์พร้อมกัน ถ้าต้องการที่จะ
ดู
ถ่ายทอดสดผ่านอ่าตัว YouTube ก็แจ้งผมได้เลย
เออกล้องพี่รักก็สวยกล้องพี่รักสวย
เห็นไหมคะ กล้องนี้
เออมันไปเปิดไม่เป็นน่ะเออไว้ไว้วันหลังไว้วันหลังเดี๋ยว
พี่ติ๋มปิดกล้อง
<chuckles>
แล้วพี่ติ๋มปักปิดกล้องใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ
เออไม่บอกเราว่าต้องเปิดกล้องก่อน
พี่อาจจะต้อง
พี่พี่พี่ติ๋มพี่ติ๋มออกแล้วก็เข้าใหม่ก็ได้ครับ
ติ๋มต้องเปิดเอ๊ะ
ออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมกดรับใหม่
บอกตรงไหน <laughs> กดที่เราไม่ได้
กดกดออกก่อนก็ได้
พี่ติ๋มยังมัวแต่ดู YouTube ยังพี่ดู YouTube แน่เลยอ่ะพี่พี่ติ๋มอ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่ามาแล้วนี่
เดี๋ยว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 
พอดู YouTube ไม่
ไงพี่ติ๋มมาแล้ว
ข้าวมา
กรองอ่ะมาแล้วเห็นไหม
อ้าวก็เมื่อกี้อยู่ YouTube กันไม่ใช่เหรอ
อ่า
เดี๋ยวปักปักพี่ติ๋มเข้าเข้า stage ก่อนนะครับอ่า
YouTube ก็เลยทำให้ตัดออก
เออ
พี่ พี่ติ๋มจะไลฟ์วันไหนนะคะ จะไลฟ์วันพฤหัสใช่ไหมคะ เชิญลักกี้ไปสิคะ
พฤหัสเนาะพี่ติ๋มเอาวันพฤหัสก็ได้
มา ลักกี้ไปไลฟ์ด้วย
เออเออ
รู้สึกกล้องคน
ค่ะ
ก็ธีมเกี่ยวกับครอบครัว
พี่ก็ไปไลฟ์กับพี่ติ๋ม
ขาผู้เพิ่มมา
เนาะ พูดธีมเกี่ยวกับครอบครัว
ค่ะ ได้
ลูกลูกวัยเรียนลูกวัยรุ่นลูกวัยเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็เดี๋ยว ค่ะ ๆ
เป็นเป็น story ต่อเรื่องต่อยอดจากสาวๆครูดรนิ้งกับครูนวลลักษณ์
โอ้เอาวายไปแล้ว
พี่ลักกี้ค่ะพี่ลักกี้นักสร้างสุขค่ะ
วายชราใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ชอบมากเลยชื่อ
ถูกใจ เนี่ยเหรอ
เออป้านุ้ยวัยชรากำลังมาแรงวัยผู้สูงอายุ
คนเขาเอาทุกวัย ละ โอ้
วัยผู้สูงอายุ
ถูกใจวัยชรา
รับรองแฟนคลับเขาเยอะเลยอ่ะแฟนคลับผู้สูงอายุเขาอะ
ตึม
อ๋อขนาดนั้นเลยอ่ะมา สมองการวาด
<chuckles>
ก็สลับไปช่วยกัน สาม คนก็ได้ บางทีไลฟ์อะ ไลฟ์ สาม คนก็ได้
เออใช่
เนาะ
เหมือนกับคุยกันน่ะ
สามคนก็ได้
เออ
ไลฟ์เป็นกลุ่มก็ได้ครับ
เนาะ
เป็นกลุ่มก็ได้พร้อมกัน
อืมอืม
ใช่
ทุกคนแบบนี้ก็ได้ เปิดเพจใหม่ประมาณนี้ครับ ถ้าถ้ามีคนมาติดตามเยอะเราก็เปิดเพจใหม่ก็ไลฟ์อาจารย์ทุกๆท่านวันวันนี้เราตั้งหัวข้อไลฟ์กัน
อืมอืม หมายถึง
โดยอ่า อ่าโดยโดยมีครูพี่ติ๋ม
เข้ามาในเพจอ่า Happiness เรานี่เหรอ
ใช่ครับ คือคือมันสตรีมมิ่งได้ได้ทั้งใน
อืม
ใน YouTube อ่า แล้วก็ในช่องของอ่า Facebook นะครับผม แต่เสถียรสุดน่าจะเป็น YouTube นะตอนนี้ครับผม นี่
ก็ต้องเน็ตเร็วหน่อยเนาะใช่ไหม
เดี๋ยวผมลอง คือคือผมถ่ายวิดีโอไว้ในมือถือให้
แต่รู้สึกว่ากล้องพี่ไม่ กล้องพี่ไม่ผ่านมากที่สุดแหละ
เพราะว่าเพราะว่า พอพอไลฟ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะลบออก เพราะว่าเนี่ย
เออ
นี่เพิ่งสังเกตเห็นว่าเราสี่สาวสี่แว่นเลยนะ
พี่ติ๋มแว่นใหม่ <chuckles> อุ๊ย พี่ติ๋มใส่แว่นแล้วเหรอ? <chuckles>
วิพี่ติ๋มใส่นานแล้วแต่ว่าไม่นะคะ
ก็เห็นพี่ติ๋มใส่ไง <laughs>
เฮ้ยสนุกเนาะผมชอบจังเลยเนี่ย <laughs> ชอบไลฟ์สดแบบนี้ครับ
เนาะ จะเริ่มไลฟ์เมื่อไหร่อะ
ธรรมชาติ
ครับ
คะ? สักพักใช่ไหมคะ จะเริ่มไลฟ์เมื่อไหร่อะคะ กำหนดไหม?
นี่จะ
กำกำหนดกำหนดได้เลย
แต่จะไม่ได้วงจริงๆใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวก็ลบใช่ไหมหมู
อันอันอันนี้คือคือคือถ้าปิด ปิดปิดไลฟ์เนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่าให้โพสต์เก็บไว้ไหม ถ้าผมไม่โพสต์ผมก็ลบไปเลยเออถ้าเกิดผม
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าผมจะเก็บไว้ ผมก็จะเก็บไว้เอาไว้โพสต์ใน ในเพจ Facebook ต่อ ประมาณนี้ครับ เพราะตอนนี้เราเราอยู่ในในแพลตฟอร์มของอ่า YouTube ไลฟ์สดผ่าน YouTube อันนี้มันจะ unlimit ครับไลฟ์ไปได้ตลอด อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าของผมเนี่ย ทำในลักษณะของ ช่องทีวีออนไลน์เนาะ ผมก็จะเอาวิดีโอ อันไหนนะที่พี่ลักกี้อ่าส่งมาให้ไอ้ที่น้ำตก ตึงตึงตึงไหมครับดนตรีบำบัดหรือเสียงเสียงเสียงฝน เสียงฝนนะครับผม เสียง เสียงเสียงฝนตก บนสังกะสีครับบำบัดคนนอน นอนไม่หลับมันมีนะครับมันมี เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลอง อ่าเอาแชร์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ใช้ใช้หน้าจอ เนี่ยหน้าจอประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นการทำสตรีมมิ่งอ่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราเคยที่เราเคยซื้อครับอาติ อันนั้นมันฟรีได้อยู่เนาะ ตีน่าจะหลับแล้ว อ่าไม่เป็นไรครับผมเนี่ยครับผมก็จะขั้นขั้นเวลาแบบนี้ให้ ผมส่ง ผมส่งการไลฟ์ การไลฟ์ผ่าน YouTube ให้แล้วนะครับ อยู่อยู่ในกลุ่มเรา
เรานัดกันไลฟ์ที่ไหนคะที่เพจที่เพจ
ผมถ่ายไว้ให้ดู
Happiness เหรอ
ขึ้นขึ้นอยู่กับ
จะอยู่
หรือหรือจะอยู่เอาเพจไหนก่อนดีครับผมถ้าได้ Happiness ก็ สามารถที่จะเปิดไลฟ์ให้ได้เลย
เออแต่ว่าถ้าเกิดเพจนั้นยังไม่ค่อยมีคน follow นะใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็แชร์แชร์เข้าให้ให้ครบ ครบ อ่าเวลาเราไลฟ์เนี่ย มันจะแชร์ได้หลายเพจนะครับผม
อืม
ก็เวลาไลฟ์ปั๊บเนี่ยก็ ก๊อปลิงก์ แชร์เข้ามาในกลุ่ม Happinessmind นี่ก็ได้ผมก็จะเอาก๊อปลิงก์ที่กำลังไลฟ์เนี่ย ไปวาง
ก็หมายความว่าเราไลฟ์ที่เพจเราแล้วก็ ลิงก์มาที่หมูก็ได้ใช่ไหม
ก๊อปลิงก์มาได้เลย ใช่ครับใช่
ก๊อปไม่เป็นอ่ะ
แต่ถ้าเกิด อ่า เดี๋ยวลองเดี๋ยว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 จะมีวันให้ลองอยู่ แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ทดสอบไลฟ์ผ่าน อ่า YouTube อยู่ครับ YouTube ครับ
ว่าเพราะว่าพูดถึงในเพจนุ้ยอะก็มีคนตามเยอะนะในเพจจิตวิทยาใช่ไหม ก็มีคนเป็นพันไม่ใช่เหรอเป็นพันเลย
อ๋อ ว่านั้น อันนั้นมันเหมือนปิดตัวไปแล้วอ่ะ
เปิดเปิดใหม่ไหมครับเดี๋ยวไปเทคโอเวอร์เอา
นะ
จริงๆเนี่ยเรากลุ่มตรงนั้นก็ได้เนาะ
เปิดใหม่ไหม
โอ้ได้เหรอ
สมา
ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวผมจะย้ายไปนู่น
ชื่อ งั้นนะ
มันมี
เดี๋ยวนะ
มันมีคนอยู่เป็นพันแล้วไง
ใช่ ก็มันเป็นทางอยู่
มันมีทริคหรือเปล่าล่ะ <chuckles>
แต่ว่าเป็นเป็นชื่อเพจสุขใจไปกับจิตวิทยานะ
คือ
ชื่อเพจสุขใจ
เอ่ออย่างอย่างที่นี่เนาะเราอาจจะระวังนิดนึงเห็นพี่เขาแชร์ว่าอะไรก็ตามอยากให้มีชื่อโรงพยาบาล แบบคือ <chuckles> ท่านทางนี้อะนะ <chuckles> คือแบบแต่ก่อนก็อาจจะมีแบบชื่อโรงพยาบาลพี่ก็เลยว่าเราต้องระวังเรื่องนี้ก็
ใช่ใช่ใช่ครับ ท่านนี้
เออให้เป็นส่วนตัวเราเป็นประชาชนคนหนึ่งคืนความสุขสู่ประชาชนเนี่ย ที่หมูพูดนะพี่ติ๋มชอบมากเลย
อืม ตอนนี้ชื่อเพจเป็นชื่อสุขใจไปกับนักจิตวิทยานะ มีชื่อโรงพยาบาลแล้วล่ะแต่ว่าข้างในโพสต์ข้างล่างอาจจะยังมีโผล่มาบ้าง
เปลี่ยนชื่อได้ไหม
เปลี่ยนชื่อแล้ว
นุ้ยก็เปลี่ยนชื่อเลยก็มีคนตามไงก็สุขใจไปกับนุ้ยก็ได้ <chuckles> สุขใจไปกับพี่นุ้ย
นะ
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย เอ้าคนก็ตามอยู่เนาะ มันมีคนอยู่แล้วไงสุขใจไปกับ
สุขใจไปกับนัก
สุขใจไปกับพี่นุ้ยสิอย่างนั้นนะก็เป็นเพจนุ้ยไปเลยเป็นไรไม่เพราะไม่มีเพราะนุ้ยเป็นคนดูแลอยู่แล้วใช่ไหม
จิตค่ะ อ๋อ ก็มีหลายคนมีหลายคน
ตอนนี้พี่เริ่มอยากกินโชว์แล้วอ่ะพี่ชอบตอนนี้พี่ชอบกินพี่ชอบดูไอ้เขากินกุ๊บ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 
อ๋อเดี๋ยวผมมากินให้เดี๋ยวผมมากินโชว์ให้ผม
นะ
พี่อยากกิน
กินส้มตำ
ไม่ค่อย
โชว์
โชว์ให้
เลย
มากเลย
อ๋อใช่มันมีคนติดตามพันจุดพันสามสิบหกคนน่ะ
อืม
อืม
ตามเยอะอยู่นะ
ติดตามไอ้หนึ่งพันหนึ่งจุดหนึ่ง
ให้หมูเทคโอเวอร์ดิ
ให้หมูได้เพราะว่าแต่ตอนนี้กำลังพยายามที่จะหาให้ให้คนอื่นที่ไม่ใช่แอดมินอ่ะอยากให้เอาเข้าออกแต่คนนี้ไม่มี
แล้วดึงมา
password เว้ย
ให้ password ใช่ไหมครับ
คือคือใช่ใช่
อืม โอเค
เพราะคนสร้างคนแรกไม่ใช่พี่อ่ะจะเป็นอีกน้องคนหนึ่งเจ้าแนนอ่ะ
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แนนก็ไปแล้วแล้วมันหลุดจากจากการเป็นแอดมินยังไงก็ไม่รู้นะแล้วกลายเป็นว่า
พี่แนน
password ก็ต้นต้น password คือเขามันกลายว่าเขาก็เลย action อะไรไม่ได้คนอื่นก็
อ๋อ ไม่เป็นไร งั้นก็เริ่มต้นใหม่ก็ได้อย่างงั้น
ไม่ได้เหมือนกัน
ท่าทางจะยาก <chuckles> ดูแล้วก็เนาะ
นอกจากว่าจะเนียนอย่างนี้ไปเลยแล้วก็อาจจะมีหลายคนแอดมินถ้าเขาออกก็ออกไปอะไรเงี้ยเนาะอืม
แสดงว่าไลฟ์ที่เพจของ ของตัวเองก่อน แล้วก็แชร์ไปที่ Happiness ดีกว่าเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีคนที่ตามอยู่แล้ว อย่างพี่ติ๋มก็ เจ็ดร้อย กว่าเกือบ แปดร้อย อย่างเงี้ย เนาะ เพราะพี่ติ๋มก็เปิดมานานแล้ว พี่ติ๋มก็เคลื่อนไหวเรื่อย ๆ อะ อืม
ของของของดิฉันอะไม่ค่อยขยับหรอก
เพราะว่าของพี่ พี่ลักกี้เพิ่งเริ่มทำจริง ๆ จัง ๆ ประมาณ สอง สอง เดือนกว่า
อืม
ๆ มั้ง ก็ไม่เยอะก็ตามประมาณเกือบ
อืม
หกร้อย อย่างเงี้ย
เยอะอยู่นะครับหกร้อยโอเคอยู่
อืม ก็ก็เกือบ
เยอะอยู่
เกือบเฉย ๆ ห้าร้อยเก้าสิบ กว่า คิดว่าน่าจะ หกร้อย ไม่นานนี้แหละ พอพอลงต่อเนื่อง
เดี๋ยวจะลอง
มันก็จะมีคนตามเรื่อย ๆ เนาะ อย่างของนิ้งก็มีคนเพิ่มขึ้นตั้ง ห้าสิบ คน เปิดมาเท่าไร เดือนใช่ไหม?
เดือนกว่าค่ะเดือนกว่า
เดือนกว่า เงี้ย อา ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ พอเราลงคลิปต่อเนื่องทุกวัน ๆ แล้วก็ไลฟ์ทุกอาทิตย์ ถ้าไลฟ์ทุกวันก็คงไม่ไหวเหมือน กัน <chuckles> ไม่ไหว ก็เอาไปแบบไลฟ์อาทิตย์ละครั้ง สอง ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามี หรือมีเวลาก็ไลฟ์ อย่างเงี้ย แล้วก็ส่งไปที่เพจหมูก็ได้ก็พี่ติ๋มก็เชิญ
ทำได้ขนาดนั้นนี่
เชิญคนนั้นคนนี้มาด้วยก็ได้ เป็นบาง บาง บางสัปดาห์อาจจะเชิญพี่ติ๋มมา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ เพราะมัน สาม คนได้ใช่ไหม อืม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสนุกดี อย่างเงี้ย ครูพี่ติ๋มก็มีคนอยากอยู่เด้ ตอนที่ลักกี้ไลฟ์ที่เพจลักกี้เนี่ย ฮะ ครูพี่ติ๋มจะมาเหรอ ครูพี่ติ๋มจะมา โอ้ พี่ติ๋มยุ่งมากเลยช่วงนั้น <chuckles> ไม่มีเวลา บอกเดี๋ยวนะคะ ครูพี่ติ๋มไม่ว่างค่ะ อย่างเงี้ย อืม ถ้างั้นก็ประมาณนี้
เริ่มอยู่ตัวแล้ว แต่ต้องเป็นวัน
จะมี
วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ค่ะ
<chuckles> ค่ะเลย <chuckles>
เนาะ งั้นก็พี่ติ๋มวันพฤหัส พี่ติ๋มไลฟ์อะไร เดี๋ยวไปแจมด้วยนะ <laughs> จอง ๆ เดี๋ยวไปแจมกับพี่ติ๋ม
เดี๋ยวนะ ถามหรือยังน่ะนะ
ไม่รู้ ไม่มีใครจะจอง จริง ก็ต้องจองก่อนสิ ใช่ไหม พี่ติ๋มเอ่ย
ถามแล้ว
ครับ
ปากยังไม่ได้เสนอตัวเลย
ใช่ไหม
งั้นฉันเสนอตัว
ครับ
หนูจอง หนูจอง จะไปไลฟ์กับพี่ติ๋ม อย่างเงี้ย ใช่ไหม ดร.นิ้ง ไปเปล่า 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 อย่างเงี้ย
ใช
เออ
่
น่ะ เห็นไหม ๆ ๆ <laughs>
มา มันก็ต้องต่อ
สามคน
Story มันก็ต้องต่อเนาะ
ใช่
ครับ
พี่ติ๋มพี่ติ๋มแม้กระทั่งในห้องเรียนพ่อแม่ยังมีสมาชิกหกสิบเอ็ดคนเลยงงมาก
เหรอ
มีทุกอัน
<chuckles> เออเออ
ครับขอครับขอขออนุญาตครับถ้าเกิด
ไม่นานเกินไป
ครับถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าในในในไลฟ์ชุดนี้เนาะที่ผมกำกำลังพาไลฟ์อยู่นะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราเราต้องการพูดแบบอันนี้เราก็กดยกมือได้เหมือนกับพวกซูมพวกอะไรครับเหมือนเนี่ยครับผมกำลังยกมือพูดอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นจังหวะหนึ่งประมาณนี้ครับถ้าเราต้องการอัดอ่าลอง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 เล่นดูอันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อ่าในส่วนของคอร์สออนไลน์อันนี้ก็สามารถที่จะจัดเป็นคอร์สออนไลน์ได้เลยนะครับผมในกรณีที่เราแบบอยาก record ไว้ให้ก็จะมี record ไว้ให้ด้วยนะครับในใน Meet เนี่ยทุกแต่ละท่านก็จะชินชินกันแล้วเนาะคือผมเนี่ยก็ใช้ใช้ลิงก์ลิงก์เดิมไปตลอดนี่เลยนะครับในห้องประชุมเราเนี่ยครับผมก็ใช้ลิงก์นี้ไปตลอดอ่าไม่ได้กำหนด password แต่ถ้าเกิดว่าในในการแบบทำคอร์สจริงเนี่ยเดี๋ยวจะกำหนด password ให้อาจจะเป็น Zoom เป็นอะไรก่อนให้ว่ากันนะครับผมแต่ข้อดีของอ่า Google Meet เนี่ยนะครับคือมันจะทำสตรีมมิ่งได้เลยสตรีมมิ่งผ่านอ่า YouTube ผ่านตัว Facebook ได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมอันนี้เรากำลังถ้าเกิดสังเกตอยู่ที่มุมมุมบนสุดนะครับมุมบนสุดน่าจะซ้ายมือซ้ายมือครับที่เขียนว่าสาธารณะนะครับผมตอนนี้คือกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับผมถ่ายทอดสดอยู่ถ้าเกิดแต่ละท่านเนี่ยเข้าไปดูในใน YouTube ลิงก์ที่ผมส่งให้เนี่ยนะครับผมตอนนี้ของผมยังไม่ได้เปิดให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ใดๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดในอนาคตเราจะทำเป็นไลฟ์แล้วก็เปิดให้คนแบบร่วมร่วมร่วมกันแบบคอมเมนต์อะไรเล่นๆหรือคอมเมนต์ถามตอบมีเกมก็สามารถที่จะแชทผ่านตรง message นี้เหมือนกัน
เหมือนเขาทำกลุ่มอะเหรอ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ที่วัยรุ่นเขาชอบเล่นน่ะ เป็น เป็นกลุ่มอะ
อ๋อไอ้
เฮาส์ เฮาส์ใช่ไหม
Clubhouse ครับผม Clubhouse
ขับมา
ครับ
โอ้โห
อันนี้เราเรา
ทีนี้
เราทำคลับของเราก็ได้ครับ
ถามหมู
คลับแบบนี้ก็ได้
ถามหมูนิดนึงค่ะ
แล้วผมกินโชว์แล้ว <chuckles>
เวลาเอ่อพี่เห็นคนที่เขาไลฟ์แล้ว
ได้ครับ
เอ่อเรียกอะไรอ่ะ สามารถเหมือนแบบ เหมือนเขาใช้ iPad หรืออะไรอะเขียน เขียนเหมือนเขียนมันหน้าจอได้เลยค่ะเขาทำอะไร
อ๋อ
อืม
เขาเจาะต่อ
มันแชร์ได้
มันแชร์ได้ครับแชร์ได้
มัน แชร์
นี่ไงมีแชร์ไวต์บอร์ดครับผม มันจะมีแชร์ไวต์บอร์ด นี่มันจะมีแชร์ไวต์บอร์ด
อ๋อ
แล้วก็เขียนได้เลยครับ นี่เดี๋ยว
อุ้ย
แต่ว่า
อนุญาต
เราต้องไปซื้อแท็บเล็
เออ
แชร์
ตเหรอไอ้ยซื้อไอ้
มันต้องใช้แท็บ
ใช่ครับ
iPad
iPad หรือแท็บเล็ตเออได้ได้
ครับ ครับ
ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยเหรอ
อาแชร์
มันจะใช้ได้ได้
แชร์ไว้เป็น
แต่ต้องลแต่ต้องใช้เครื่องที่ไลฟ์อันหนึ่งอ่ะ
แชร์
ไม่ใช่ก็อัน
โอ้
อืม
โอ้โห
มันก็มีตัวให้ sharing แล้วก็เขียนไปตามได้เนาะปากกา
ใช่ครับ มันมีมันมีปากกาอยู่
เออ
อืม
เราไม่มีปากกา
มีไว้บอร์ดแล้วก็เขียนอืม ซื้อด้วยอุบัติเหตุแท็บเล็ต อืม โอเค
อืม
เออ กล้องสวยจริง
แต่ถ้า
ๆ ด้วยเว้ยเฮ้ย
ครับ
เออกล้องของ กล้องดิฉันโซมสุดละ
กล้องของมันกล้อง กล้องผมอะนวล นวลมากเลย ผมรู้สึกว่าผมบิ๊งมากเลย
ใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ไหม กล้องพี่ลักกี้ชัดอยู่ใช่ไหม กล้องลักกี้ชัดไหมชัดเนาะ
มาก สุดยอดเลยนะ
เออรู้สึกอยู่เหมือนกันกล้องชัด
เริ่มพี่ตั๊กกี้ก็สวย
สวย สวย
ใช่
อืม
พี่ลักกี้สวย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมลอง ลองเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นหลังเหมือนพี่ลักกี้
คุณนวลรัตน์เลยสวยสุดอยู่ละ
ถอยมาใหม่ไง พี่ชายซื้อให้ พี่ชายไปดูให้ พี่ชาย
อ๋อ
อืม
ว่าเนี่ยเหมาะกับการ สอนไลฟ์ เหมาะกับการทำสอนออนไลน์
อืม
อย่างเงี้ย พี่ชายเป็น Programmer แกไป ส เลือกให้
อ
แล้ว
เออกล้อง
ืม
เนี่ย
เออ กล้องชัดแจ๋วเลยอะ
อืมอืม ก็สวยอยู่สองคนน่ะ
ไม่ต้องถามกันเลย
<laughs> กล้อง
มัน
น้องหมูกับพี่ลักกี้อ่ะ <laughs> น้องหมูหัวเราะเลย
<chuckles>
<laughs>
โอเคครับ วันนี้ Clubhouse ของเราก็สนุกมากเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็ ก็ ก็ถือว่านาน ๆ ครั้งเราได้ ได้มาครบทีมกันเนาะ ก็ จะสนุก
ค่ะ
<chuckles>
โอเค ไปเรามีอะไรอีกไหมเพราะลูกอ่อนเขาจะได้ดูลูก
ครับ อ้อ ไม่เป็นไรครับ
ใช่ๆ
ได้เรื่อย ๆครับเด็ก
ๆ
เด็กนั่นอยู่ ถ้า ถ้ามีอันไหนเพิ่มเติม
พี่ถามนิดนึงค่ะตอน
เปลี่ยนเป็นรหัส
ตอนที่เข้าไปเอ่อ
อะ
ไปในเว็บเอ้ยไปในเพจนะคะที่ตอนนั้นบอกว่าให้เข้าอีเมลแล้วก็
เปลี่ยนรหัสใช่ไหมครับ?
password ที่พี่ถามว่าเฮ้ยพี่เข้าไม่ได้เป็นเพราะอะไรค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม น่าจะลืมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่อะเข้าได้ แต่พี่เปลี่ยนรหัสไม่เป็น เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยอะ อา เปลี่ยนรหัสอะฮะ
โอเคเดี๋ยว
หายไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวแชร์อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมแชร์นะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแชร์ ครับผม ตอนตอนนี้เห็นหน้าจอผมเนาะ
เห็นค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
หมูหมูทำแปะไว้ในโน้ตก็ได้นะ วิธีเปลี่ยนเข้า password หรืออะไรอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้ครับ อ่าลองเข้าก่อนนะครับ
เออใช่แปะไว้ก็
แล้วก็ไปรูปฟันเฟืองนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ ตั้งค่า
เฮ้ย ตั้งค่า
ครับ แล้วกดหนึ่งครั้งก็จะเห็นเปลี่ยนรหัสนะครับ
เปลี่ยนรหัสตรงไหนอะ
ตั้งค่า เออ
ใช่ไหมครับ
ตั้งค่าเปลี่ยนรหัส
นี่นะครับ
คือครั้งแรกอ่ะให้ใช้รหัสที่หมูกำหนดให้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปตั้งค่าแล้วเปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าของพี่อะเข้าไม่ได้แต่แรกเลยไง
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองออกให้ อืม
ตั้งค่า ไม่เห็นมีเปลี่ยนรหัสเลยของพี่อะ
ไม่ไม่มีใช่ไหมครับคนละคนละสิทธิ์กันแล้วเปล่าเดี๋ยว
ไม่มี
เดี๋ยวให้ลองตีเช็คให้แป๊บนึง เดี๋ยวมันจะหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่มปุ่มตั้งรหัสในในสิทธิ์แต่ละท่านนะครับ สงสัยผมยังไม่ไม่ตั้งสิทธิ์ไอ้นั้นให้หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ
ของพี่ลักกี้ไม่มีอะค่ะ ทำตามที่หมูบอก พี่ลักกี้หามา สอง วันแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงอาตีอยู่ไหมครับเนี่ยอาตีอาตีไปใส่ใส่ไว้ไหนไหนเนาะตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าน้องน่าจะลืมลืมใส่ใส่ลิงก์ตั้งค่าให้หรือเปล่า
ใช่ไหมแสดงว่าของ
อ่า ใช่ครับใช่ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
รหัสห้าห้าห้าหนึ่ง ของพี่ลักกี้รหัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า ห้า
ครับ
หนึ่ง แล้วก็มีโฮม มีตั้งค่า มีจัดการสินค้า แต่ไม่เห็นมีตัวเปลี่ยนรหัสเหมือนอยู่เหนือ เข้าไปในตั้งค่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดู
มันเป็นเอ
อันนี้ของพี่นิ้งนะครับอือฮึเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองให้หรือเขาไม่ได้ใส่ลิงก์มาให้หรือเปล่าน่าจะยังไม่ใส่ลิงก์มาให้นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
พี เอส ก็เป็นอย่างงั้นน่ะค่ะ ก็ไม่เห็น
เดี๋ยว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 อันนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้เป็นผิดที่โปรแกรมครับผิดที่โปรแกรมขอโทษด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมแจ้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมแคปแคปวิธีการลงลงในกลุ่มให้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเรากลับไปแก้
ทีนี้แล้วคอร์ส แล้วคอร์สเนี่ยไปแก้ไขยังไงอะคะ
ให้
เราจะไปแก้อะค่ะ เราจะไปแก้ว่าพิมพ์ถูกพิมพ์ผิด อะไรเงี้ย คือเราดู อ่านดูว่าเราค่อยบอกเหรอคะ หรือว่าเราไปแก้ได้เองเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งส่งลิงก์การแก้ไขเข้าไปในในในหลังบ้านแต่ละท่านให้นะครับ จะได้เช็คกันโอเค
อ๋อ ก็จะได้แก้ไขได้ด้วยเนาะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้
ก็จะไม่ต้องเหนื่อยด้วย
error เดี๋ยวผมแก้ error ของโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับผม
ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยพี่ติ๋มกับลักกี้ก็จะได้ช่วยกันดูอะเนาะ
ได้ได้ครับ
เนาะ เพราะเรายังไม่ได้ดู เพราะว่าดูแล้วเหมือนต้องมีอะไรแก้อยู่นะพี่ติ๋ม
ครับ
เมื่อกี้นี้ดูผ่าน ๆ นะคะ ดูเข้าไปใน คิว อาร์โคด น่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปแก้ยังไง
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งส่งลิงก์เข้าไปในในสิทธิ์แต่ละท่าน
ค่ะ
แต่ผมขอขอแก้ตรงตรงเมนูแป๊บหนึ่งมันเป็น error ของโปรแกรมนะครับผม
อืม
เอาเดี๋ยว YouTube เดี๋ยว YouTube นี่เราเราเราลองลองลองดูไหมครับหรือยังไงเดี๋ยวผมจะปิดปิดไลฟ์ YouTube เลยนะครับจะได้นั่นอ่าถ้าเกิดปิดไลฟ์ YouTube เนี่ยผมก็จะปิดสตรีมมิ่งได้เลยมันจะมีปุ่มหยุดสตรีมมิ่งนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมคัดลอกเนี่ยนี่เป็นสตรีมมิ่งเรา
วางไว้ก่อน
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสตรีมมิ่งหรือห้องห้องทำไลฟ์ของเราได้เลยนะครับนี่เป็นห้องนี้นะครับผมห้องนี้ได้เลยเราสามารถที่แบบดูไลฟ์กันได้อ่าทีนี้
งั้น งั้น
มันมันสตรีมมิ่งผ่านเฟซเฟซบุ๊กวันนี้วันนี้ผมลองทดสอบกับ
อืม
YouTube ให้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดสตรีมมิ่งก่อน